สวัสดีครับ ผมนายสุประโชคเสือประคุณนายอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร อำเภอสามงามได้ให้ความสำคัญกับนโยบายของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง จัดตั้งธนาคารขยะให้เกิดรูปธรรม ซึ่งอำเภอสามงามได้พิจารณาคัดเลือกธนาคารขยะหมู่ที่ แปด บ้านวังโป่ง ตำบลกำแพงดิน อำเภอสามงาม เป็นธนาคารขยะต้นแบบระดับอำเภอ โดยธนาคารขยะดังกล่าว ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงดิน เป็นพี่เลี้ยงในการดำเนินการ และมีนายพิพัฒน์อินสุข ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ แปด เป็นผู้ร่วมผลักดันร่วมกับชาวบ้าน ให้เกิดเป็นธนาคารขยะขึ้นมา ซึ่งจะเป็นกลไกหนึ่งในการแก้ไขปัญหาเรื่องขยะ และเป็นการเพิ่มรายได้แก่ชาวบ้าน และถือเป็นเรื่องที่ดีที่ควรสนับสนุน เพื่อจะได้ขยายผลไปยังหมู่บ้านอื่นๆต่อไป
ครับผมนายอนุรักษ์อัมพาผิวนะครับ ท้องถิ่นอำเภอสามง่าม นะครับ ก็ ในส่วนของการขับเคลื่อน การจัดตั้งธนาคารขยะนะครับ เมื่อทางอำเภอสามง่ามนะครับ ได้รับแจ้งจากจังหวัดพิจิตรนะครับ ในส่วนของ ท้องถิ่นอำเภอนะครับ ซึ่งรับผิดชอบงานทางด้านนี้ครับ ก็ได้ เสนอท่านนายอำเภอเพื่อให้มีการประชุมซักซ้อมให้แก่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ในพื้นที่นะครับ ได้เข้าใจแล้วก็รับทราบเพื่อขับเคลื่อนนโยบายไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็จึงนัดประชุมเพื่อ ซักซ้อมแนวทางการจัดตั้งธนาธนาคารขยะนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ แล้วก็ได้ คัดเลือก องค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงดินนะครับ เป็นธนาคาร ขยะต้นแบบในระดับอำเภอนะครับของอำเภอสามง่ามนะครับ ซึ่ง ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงดินเนี่ยนะครับ ก็ได้ ขับเคลื่อน ในการจัดตั้งธนาคารขยะ โดยมอบหมายเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ เข้าไปในพื้นที่หมู่บ้านนะครับ ก็ได้คัดเลือกหมู่ที่แปดตำบลกำแพงดินอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรนะครับ ในการขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทาง ผู้นำนะครับได้แก่ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็ ชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างดีนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิดาบุญดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงดินนะคะ ได้ตระหนักถึงการแก้ไขปัญหาขยะในพื้นที่ ซึ่งกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้มีนโยบายให้มีการจัดตั้งธนาคารขยะให้เกิดเป็นรูปธรรม ซึ่งถือเป็นกลไกหนึ่งในการแก้ไขปัญหาเรื่องขยะ และเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ชาวบ้าน ดิฉันจึงมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เข้าไปประสานงานกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ และได้รับสนับสนุนการดำเนินงานของธนาคารขยะหมู่ที่ แปด บ้านวังโป่ง ตำบลกำแพงดิน อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร โดยให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเป็นพี่เลี้ยงในการดำเนินงาน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากนายพิพัฒน์อินสุข ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ แปด และชาวบ้านหมู่ที่ แปด เป็นอย่างดี ดิฉันหวังว่าการดำเนินงานธนาคารขยะดังกล่าวจะเป็นประโยชน์แก่ชาวบ้าน และขยายผลไปยังหมู่บ้านตำบลอื่นๆต่อไป
ครับ สวัสดีครับกับผมนายพิพัฒน์อินสุขผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด บ้านบางโป่งตำบลกำแพงดินอำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร หมู่บ้านของเราได้ดำเนินการจัดตั้งธนาคารขยะ โดยมีวัตถุประสงค์คือ การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชน โดยอาศัยหลัก การของธนาคารเพื่อจูงใจประชาชน เหตุผลเป็นรูปธรรม สมาชิกธนาคารขยะต้องคัดแยกขยะมูลฝอย เพื่อให้เกิดการนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า และประโยชน์ที่ชุมชนจะได้รับเพิ่มคือเงินทุนหมุนเวียนชุมชน มีผลตอบแทนสมาชิกในรูปแบบต่างๆ เช่น ดอกเบี้ยธนาคาร ประกันชีวิต และฌาปนกิจสงเคราะห์ ธนาคารขยะบ้านวังโป่งของเราจะเปิดทำการซื้อขายขยะจากสมาชิกทุกวันที่สิบของเดือน และสมาชิกสามารถเบิกถอนเงินได้ในวันทำการของธนาคาร การดำเนินการธนาคารขยะนั้นมีส่วนช่วยลดปริมาณขยะมูลฝอยในชุมชน คนในชุมชนรู้คุณค่าของขยะ และทำให้รู้จักการออม คนในชุมชนมีโอกาสคิดเอง มีความเป็นเจ้าของ และเรียนรู้หลายๆด้านพร้อมกัน ตั้งแต่ระบบการดำเนินการ การออมทรัพย์ การคัดแยกขยะมูลฝอย การรีไซเคิลขยะ ตลอดจนได้เรียนรู้ การทำธุรกิจขนาดย่อมๆด้วยตนเอง